อ่าน้ำตัวไหนครับ
สวัสดีครับ ผมดาบแรกเกียรติชัยครับ
อ่าไฟนี้ซ้อมมากี่วัน
เดือนเลยครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ครับเกียรติชัยครับ
ที่เกียรติชัยเลยเนาะ
ครับ
อยู่นั่นมีใครเป็นคู่ป้องซ้อมเรามั่ง
ก็น้ำตาเดือดเพื่อนๆในค่ายเนี่ย
ก็เพื่อนพี่เพื่อนในค่ายกันตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบครับ
สูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบ สี่ครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้เท่าไหร่
ห้าสิบแปดครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ชอบมวยหมัดต่อยเนี่ย
อ่าวันนี้จะต้องมาเจอใครเนี่ยรุ่งแสงตะวันเคยต่อยกันไหม
ใช่ครับ ไม่เคย
ครั้งแรกเลยเนาะ
ใช่ครับ
ศึกษาเก่งมาต่อยยังได้ดูยัง
ได้ได้ดูครับ
เขามวยสไตล์อะไรรุ่งแสงตะวัน
มวยซ้ายมวยเตะเนี่ย
อืม วันนี้มาเจอรุ่งแสงตะวัน
ใช่ครับ
วางเกมวางแผนยังไงดี
ก็ เดิน
ตามสไตล์เรา
ตามสไตล์เรา
อ่ามีอะไรดีแก้ไขอาวุธเข้าไปทีเนาะ
ครับ
ล่าสุดไปต่อยที่ไหนมา
ต่อยนี่ครับ
ที่รังสิตนี้เลยวันนั้นต่อยใคร
เพชรร้อยเอกครับ
เฟมั่ง
ชนะน็อกครับ
ชนะต้องไปด้วยเวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
ร้อยยี่สิบสองครับ
ร้อยยี่สิบสองวันนี้ต่อยร้อยยี่สิบเอ็ดเนาะ
ใช่ครับ
เมื่อกี้ชั่งน้ำหนักแล้วเป็นไงบ้าง
ผ่านครับ
ผ่านเรียบร้อยร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ก็พร้อมมาเอาชนะกับใครมาเดิม คุมมากี่กิโล
อืมครับ
ประมาณ
สาม
สามกิโลได้ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดเท่าไหร่แล้วของเรา
ไม่ได้มันยี่สิบยี่สิบสองครับ
ยี่สิบสองไฟท์คนจังหวัด
ตากครับ
คนจังหวัดตรังเหรอ
ตาก
ตากอ๋อฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝาก พี่น้องชาวภูผางด้วยครับ
วันนี้เต็มที่
ฝากเชียร์ผมด้วยครับ
วันนี้เต็มที่นะ
เต็มที่ครับ
วันนี้คู่ที่สองช่อง ทู ฟอร์ ยู ด้วยอ่ะขอโชคดีฟังครับ โอเค